โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ ห้าสิบหก ตารางวา ในเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน ได้แก่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่สิบสอง ตำบลบางขัน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงงาม ได้รับมอบโอนจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดทำการสอนสองระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษา และระดับชั้นประถมศึกษา ตามหลักสูตรเกณฑ์กลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้ดำเนินงานพิเศษในโครงการตามพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คน โดยมีห้องเรียน แปด ห้องเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน แบ่งเป็นข้าราชการครู หก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ซึ่งมีการขับเคลื่อนการบริหารงานโดยนางสาวรุจิราภาศรีสุวรรณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงงาม มีสีม่วงเขียวเป็นสีประจำโรงเรียน สีม่วงหมายถึงสีประจำพระองค์ สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีปรัชญาว่า สร้างภูมิปัญญาพัฒนาคุณภาพชีวิต ผลสัมฤทธิ์สู่ความมั่นคง มีคำขวัญว่า สุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิชาการ สร้างพื้นฐานความเป็นไทย มีค่านิยมองค์กรว่า ร่วมคิด ร่วมทำ นำสู่ความสำเร็จ และมีวิสัยทัศน์ว่า สร้างคุณภาพผู้เรียนด้านวิชาการสู่ความเป็นเลิศ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจโรงเรียน หนึ่ง พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม สอง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สี่ สืบสานงานตามโครงการพระราชดำริ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน หนึ่ง ห้องสมุด สอง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ สาม สวนพฤกษศาสตร์ สี่ ห้องพยาบาล ห้า ห้องสหกรณ์ หก คลินิกภาษา เจ็ด แปลงเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แปด บ่อสาธิตการเลี้ยงปลาดุก เก้า แหล่งเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ รายงานการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นประถมศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงาม มีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน เริ่มจากการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้ทราบระดับความรู้ จุดอ่อน และจุดแข็งที่ควรพัฒนา จัดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง จัดกิจกรรมเข้าค่ายวิชาการ เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาสสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน นักเรียนสามารถสร้างนวัตกรรม มีส่วนร่วม และนำไปเผยแพร่สู่เครือข่ายชุมชนได้ เช่น โครงงานถังรักโลก เป็นโครงงานที่ได้รับผลการแข่งขันระดับภาคใต้ ในงานวิชาการโครงการตามพระราชดำริ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการอ่านและการเขียน เน้นพัฒนาให้ผู้เรียนทุกคนอ่านออกและเขียนได้ตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง พัฒนาครูทุกคนให้มีความสามารถในการนำเทคนิควิธีสอน และใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แหล่งเรียนรู้และแหล่งสืบค้นข้อมูล ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ครูเน้นการใช้คำถามเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน การพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดค่ายคุณธรรม ทำให้ผู้เรียนมีวินัยและมีจิตอาสา จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการดูแลสุขภาพนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย เพื่อพัฒนานักเรียนสู่การเป็นผู้นำที่มีความเสียสละ และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม โดยทางโรงเรียนได้พัฒนาจนมีแนวทางการปฏิบัติที่ดี เรื่อง สานรัก สื่อธรรม สร้างผู้นำจิตอาสา ซึ่งมีการจัดการเรียนรู้ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม ดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่อง เช่น กิจกรรมรักฟันต้องหมั่นแปรง การทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย ส่งเสริมการเล่นกีฬา การดื่มนมโรงเรียน และอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ตามหลักโภชนาการ สร้างเครือข่ายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ จนประสบผลสำเร็จ ก่อให้เกิดแนวการปฏิบัติที่ดีด้านสุขภาพอนามัย โดยมีความร่วมมือจากหน่วยงานด้านสาธารณสุขและหน่วยงานอื่น ผลงานดีเด่นระดับประเทศคือ แนวการปฏิบัติที่ดีด้านการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา เรื่อง ส่งเสริมการอ่าน สานสู่งานเขียน มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงาม ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา ผลการจัดการศึกษาปีที่ผ่านมา โดยศึกษาข้อมูลสารสนเทศ จากผลการนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษา การประชุมระดมความคิดเห็น และทำข้อตกลงร่วมกันในสถานศึกษา กำหนดเป้าหมาย ปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจ กลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของการพัฒนาของชุมชน พร้อมทั้งจัดหาทรัพยากร ระดมทรัพยากร และสร้างเครือข่ายในการพัฒนาการจัดการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน การระบุหลักบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่ชัดเจน กำหนดบทบาทหน้าที่ มอบหมายอย่างเป็นระบบมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารให้คำปรึกษา ติดตาม นิเทศ ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ นำข้อมูลมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เป็นแหล่งศึกษาดูงานแก่โรงเรียนและหน่วยงานอื่นๆ ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ การอบรมศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ช่วยส่งเสริมให้ครูพัฒนาทักษะ มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนางาน โดยเป็นการรับผิดชอบเป็นสายชั้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการร่วมกัน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงาม มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพสวยงามปลอดภัย มอบหมายเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบร่วมกัน ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง ความปลอดภัยของวัสดุอุปกรณ์ อาคารสถานที่ที่ใช้พร้อมต่อการใช้งาน คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ การอบรมเพิ่มความรู้และทักษะด้านความปลอดภัยแก่ครูและนักเรียน ผ่านเกณฑ์ประเมินสุขภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผ่านระบบเว็บไซต์ของโรงเรียน YouTube Facebook มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยเน้นกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการประชุมเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ปรับโครงสร้างรายวิชา ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ รู้สัดส่วนคะแนนแต่ละหน่วย กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม เน้นทักษะการคิดและลงมือปฏิบัติจริง สามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง เช่น การจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงาน การทดลอง การแสดงบทบาทสมมุติ ครูจัดกิจกรรมและสร้างบรรยากาศให้นักเรียนมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างมีความสุข โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านยูงาม ส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียนอย่างรอบด้านและสมดุล พัฒนาการจัดการศึกษาโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เป็นโรงเรียนแห่งความสุข บุคลากรมีคุณภาพ